กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับจู อยู่กับพี่หัวฟูหรืออยู่กับตาแก่หัวฟู วันนี้ก็อยู่กันในรายการซับอะไรมาให้พี่ดู ว้าว เฮ้ยเสียงเป็นไรอ่ะอ๋อเสียงโหลไม่รู้ อี พี ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็เราก็จะมาดูกันว่าน้องๆ support นั้นได้ส่งคลิปวิดีโออะไรมาให้ดู จะตลกหรือไม่ตลกหรือไม่สนุกก็จัดไปอย่าให้เสียเวลาไปดูพร้อมกันเลยนะครับไปโอเค <coughs> มาคลิปแรก มาคลิปแรกของเราฮะขอบคุณทำไมก่อนอ่ะฮะเป็นขอบคุณทำไมก่อนคืออะไรดูสิอ่ะ
เมื่อกี้ให้แบงค์ร้อยป่ะครับ
มาฮะ เออเมื่อกี้ให้แบงค์ร้อย
ครับแบงค์ร้อยครับพี่
อเมริกาโน่ไม่หวานครับ
อ่ะฮะ เออ
โอเคครับผม
เงินทอนยี่สิบบาทครับ
อ่าเงินทอนยี่สิบ
ขอบคุณครับพี่
อ่าขอบคุณครับ <laughs> อ๋อ อ๋อ
โชคดีครับ
ขอบคุณทำไม
เออขอบคุณทำไมอ่ะ
กูก็มาซื้อของร้านเขา เอาเงินมาให้เขาแท้ๆ
เออ
มาขอบคุณเขา
เออ
ขอบคุณทำไม มาซื้อของกูไม่ใช่เหรอ
เออ
ขอบคุณ ขอบคุณทำไม
เออ
ขอบคุณครับนี่สี่โมงเย็นนี่ยังหาอยู่เลยเนี่ย
โอ้โหนี่ยังไม่คิดมากอีกเหรอพี่
ขอบคุณครับ เงินกูให้เขา เขา
เออ
ให้กูขอบคุณ
เออ
ถูกแล้ว
เออ
มันมีลูกค้าเจ้าหนึ่งไหมกูให้เงินทอนยี่สิบพูดขอบคุณกูเจอแล้ว
อ่านินทาลูกค้าอีก เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ถูกแล้ว
เออ
หรือผิด
อืม
หรือดีแล้ว
เอานอน
เงินเราไง มันเป็นเงินเราไง
นอนยังคิดมากอีกเหรอพี่
ขอบคุณทำไม กูจะไม่ไปร้านนั้นอีก
เออ เอาอะไรวะเนี่ย เมื่อผมสอนพ่อใช้คอมอ่าสอนพ่อใช้คอม
ไปยังไงทำยังไงเนี่ยอ่ะครับเปิดโปรแกรมวิววิดีโอไอ้อะไรว่าสักอย่างนึงอะไอ้ที่มันเป็นกลมๆอะมันต้องไปทำยังไงเนี่ย
เออ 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 เออ
ไอ้ double click ก่อนออก Open New Window แล้วก็ double click ไปที่ไอคอนก่อน
เออ
มึงพูดอะไรเนี่ยเอาที่มันเข้าใจง่ายๆได้ไหม
เขาเรียกว่า ออกไปที่หน้าต่างเป็นหน้าต่างใหญ่ๆเลยออกไปเลยตรงนั้นน่ะ
เออ เออ
ออกมาหน้าตาได้ไงต่อ ไม่เห็นได้เลย
มันคนละหน้าต่างพ่อไอ้ลูกมึงก็ไม่ทำให้พ่อมึงไอ้ชิบหายอ่าทำไมไม่มีอ๋อลืมเปิดเสียงอ่ะ
ยายที่บ้านเริ่มหูตึงแล้วอะครับ ถ้าผมอยากจะเช็คว่าอาการหูตึงของยายรุนแรงแค่ไหนผมต้องเช็คยังไงเหรอครับ
อ่า
คุณต้องตะโกนคุยกับยายโดยค่อยๆลดระยะลงไปเรื่อยๆ
อ่ะฮะยายหูตึง
เริ่มจากระยะห่างสามเมตร
เออ
ถ้ายายยังไม่ได้ยินลดเหลือสองเมตร
เออ
ถ้ายายยังไม่ได้ยินอีกลดเหลือหนึ่งเมตร
เออ
หรือใกล้จนกว่ายายจะได้ยินนั่นแหละ
เออ
ขอบคุณครับ ผมจะลองกลับไปทำดูนะครับหมอ
เออ อ่ะฮะ
โอเค เริ่มจากห่างสามเมตร ยายวันนี้มีอะไรกินน่ะ ไหนลองสองเมตรสิยายวันนี้มีอะไรกิน
<laughs> เออสองเมตร เออ
หนึ่งเมตรสุดท้ายยายวันนี้ทำอะไรกินเนี่ยกูบอกว่าไก่ทอดไปตั้งสามรอบแล้วไอ้
<laughs> เอาไอ้เหี้ยพีคสรุปว่าเออหลานมันเนี่ยหูหนวกเองหูตึงเองครับอันนี้ <laughs> เห็นมาใจไม่ถึงห้ามดูนะครับ คนขับกลัวว่าอ่าถ้าไม่จอด รถถ้าไม่จอดรถอ่าอาจจะโดนเข้าสิงคืออะไรฮะ
มันบีบเองครับ
อ่ะ เฮ้ย
แต่มันบีบเองนะครับ
อ้าว แต่มันบีบเองฮะ เฮ้ย
อุ้ยได้แล้วได้แล้ว ตายแล้ว
เฮ้ ย
ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ
เฮ้ย กลางมันแสกๆเฮ้ย
คนลุก ไม่ใช่คอนเทนต์นะไม่ใช่คอนเทนต์
เออเอาไปเข้าศูนย์ตรวจสุขภาพรถบ้างก็ดีนะครับพี่
ทำไมห้องน้ำปั๊มสาธารณะถึงไม่ทำผนังห้องน้ำให้ติดกับพื้น
อ่ะฮะ
ก็ต้องอธิบายแบบนี้ว่าสถาปนิกเนี่ยเขาใช้หลักการเดียวกันกับ
เออ อ่ะฮะ
backfiring คือการดับไฟป่าโดยใช้ไฟไปดับกับไฟ
เฮ้ย อ่ะฮะ
แน่นอนว่าห้องน้ำต้องใช้กลิ่นดับกับกลิ่น
เออ
เวลาเราถ่ายเนี่ยกลิ่นมันก็ลอยมา
ฮะ
มันก็ลอยไปห้องข้างๆ
เออ
แล้วกลิ่นห้องข้างๆเนี่ยมันก็มาเจอกันทำให้มันกลบกันทำให้กลิ่นมันหายไป
เออ เออ เฮ้ย
นี่เป็นไอเดียที่โคตรเจ๋งเลย ควรได้รางวัลออสการ์มาก
เฮ้ย
อย่างที่สองเลย เวลาเราขันเราหายอย่างเงี้ยเราสามารถเคาะพี่ครับพอดีขันผมหายอ่ะผมขอยืมห้องพี่หน่อย
เออ
เราเอามือล้วงได้เลยกระดาษทิชชู่บดสามารถยืมห้องข้างๆได้เลยเคาะได้เลย
เฮ้ย
นี่มันทำให้คนไทยเรามีอะไร มีความเมตตา มีความกรุณา
เฮ้ย
เราได้ขันมาแล้วก็ยินดีทำให้เรามีพรหมวิหารสี่มันเลยทำให้คนไทยเป็นสยามเมืองยิ้ม
เย็ดแค่
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเนี่ยมันเอื้ออำนวยให้เราเมตตาต่อกัน
เฮ้ย
ก็แค่นั้นเอง
เออ ฮะจริงปะเนี่ยลูกบิดบวกรูบิกอ่าอ่ะ
เป็นรูหมดเลยเนี่ย มันก็ต้องเป็นรูอยู่แล้วพี่
เออเป็นรู เออมันเป็นรูไงมันเป็นลูกบิดไง
เอามาดิใส่เลย
อ่ะ
อะไร
เอ้ย
กูให้ไปซื้ออะไร
ลูกบิด ลูกบิด
มันเรียกว่ารูบิกไอ้ควาย
เออ อ้าว
เอาสีเขียวบ้างไอ้เหี้ย
<laughs>
กูให้ซื้อลูกบิดใส่ประตู
เออ เฮ้ย
บิดแม่แม่แม่มึงบิดดิ
<laughs>
แล้วมึงจะใส่ยังไง
เฮ้ย
มึงเอาไปเปลี่ยนเลยไอ้ควาย
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งโง่ที่หมายปิดยังไงนะ
เออ
อันนี้จะติดยังไง
เออ
จะติดยังไง เอาพ่อมึงอ่ะ
เออ เอา <laughs> อะไรฮะเมื่อฝรั่งเจอผีไทย
ผมชอบผีกระสือที่สุดเพราะว่าชีนั้นแหกทุกกฎเกณฑ์ที่มนุษย์ได้ตั้งขึ้นมา
อ่าผีกระสือ เออ
เนี่ยกระหังยังต้องใช้ปีกในการบินตามห่ลักของฟิสิกส์หรือว่าจะเป็นผีเปรตเองที่มีเสียงสูงเพราะว่ามีปากขนาดเล็กถูกต้องตามหลักอนาโตมี
กระหังเชี่ยโคตรเท เออ อ่ะฮะ เออ เออ
แต่กระสือเนี่ยทำลายทุกกฎเกณฑ์เพราะว่าเธอสามารถถอดหัวและไส้ออกจากตัวได้อย่างปลอดภัยอย่างไม่น่าเชื่อ
ทำไมพี่ เออ เชี่ย
ชนิดที่เรียกว่าศัลยแพทย์ของ เอ็ม ไอ ที เนี่ยยังคงต้องเก็บไปเป็นเคสศึกษากระสือคือสุดยอดแห่งความสำเร็จถัดจากพี่น้องตระกูลลายหรือว่าจะเป็นยานวอสต็อกของยูริกาการิน
กระสือ เออ ยิ่งใหญ่จริงๆกระสือ
ยัง ความสุดยอดของเธอยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ยังไม่หมดอีกเหรอพี่
นอกจากกฎวิทยาศาสตร์แล้วเธอยังอยู่เหนือหลักจิตวิทยาด้วย
อ่ะฮะ เฮ้ย ยังไงอ่ะ เออ
ลองคิดดูนะ ถ้าผมมีพลังงานแบบกระสือ
อืม ใช่ใช่
บินได้ด้วยน้ำหนักขนาดที่เบา
เออ
มองเห็นในที่มืดและไม่ต้องการพลังงานเชื้อเพลิงป่านนี้เนี่ยผมคงเหาะเหินไปทั่วโลกผมคงบินไปดูทุ่งลาเวนเดอร์ที่ฮอกไกโดหรือว่าบินไปดูแสงเหนือที่แฟร์แบงค์ใน阿拉สกาแต่กระสือ
ฮะ เชี่ย เออ เออ เออ
ไม่สนใจอะไรเลยพอเธอ
เออทำไมอ่ะ
take off ปั๊บแม่งตรงไปกินขี้อย่างเดียวเลย
เออ เออ แปลกอะทำไมต้องไปกินขี้ด้วยวะ
โอ้ ปวดหัวเลย เนี่ยคือถ้าแค่หิวขี้อะนะมึงเดินไปกินก็ได้มั้งไม่เห็นจะต้องอาศัยพลังงานวิเศษอะไรเลย เคยได้ยินที่สไปเดอร์แมนพูดไหม
<laughs>
พลังงานอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง
เออ อันใหญ่ยิ่งอ่ะฮะ
นางนี่บอกแม่มึงสิสไปเดอร์แมน
<laughs>
กูแค่จะกินขี้
เออ แล้วทำไมกระสือมันต้องถอดไส้ไปกินขี้ด้วยอ่ะทำไมมันไม่เป็นคนแล้วไปเดินไปกินขี้ดีๆครับ อันนี้ไม่เข้าใจเลยนะ
ทำไมเวลามือถือมีปัญหา
อืม
คุณแม่ถึงชอบเอาไปให้ลูกดูคะ ก็เครื่องแม่มันจะล้วนๆ
เออ
กดไม่ค่อยไป
อ่ะฮะ
ก็เลยเอาไปให้ลูกเขาดูอะจ้ะอืม
อ่ะฮะ เออ
แล้วลูกคุณแม่ซ่อมได้ไหมคะ
ใช่ใช่
เขาก็จะบอกว่า
เออ
แม่หนูทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
แต่แต่แม่ไม่เชื่อหรอก
เออ
เด็กมันชอบโกหกทำไมคุณแม่ถึงคิดว่าลูกพูดโกหกวัยรุ่นน่ะ
<chuckles> เออ
เขาก็ทำเป็นกันหมดแหละจ้ะ อย่างลูกเพื่อนแม่เนี่ยนะเขาดูเก่งมือถือมากเลย
เออทำไมคนแก่ก็ชอบแบบนี้ชอบแบบเออเดี๋ยวมือถือมันค้างมันแหลกก็ให้พวกเราให้แบบวัยรุ่นมาดูให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เขาก็ซ่อมมือถือให้แม่เขาได้ลูกเพื่อนคุณแม่เนี่ยเรียนจบอะไรมาพอทราบไหมคะวิวะอิเล็กทรอนิกส์
เออ
แล้วลูกคุณแม่จบอะไรคะอนุบาลสามแม่
เออ เออ <laughs>
เด็กอนุบาลสามใครจะไปใครเขาจะไปซ่อมมือถือได้คะเด็กหลงเด็กเล็กสมัยเนี้ยนะ
เออใครจะซ่อมมือถือได้ เออฮะ
เขาก็ถือโทรศัพท์ออกจากท้องแม่กันแล้วเขาเก่งกันจะตาย
เออ
แล้วปกติเนี่ยมือถือคุณแม่มีปัญหาอะไรประจำคะก็แบบหน้าจอแตก
เอ้ย อ่ะฮะ เออ
กล้องร้าวเครื่องติดติดดับดับนั่นแหละ
อ่ะฮะ
คุณ
จ้ะแม่ก็เลยจะให้ลูกก็ให้เขาซ่อมให้มันใช้งานได้นั่นแหละแถวบ้านมีร้านซ่อมมือถือไหมคะ
เออ
ก็มีไหม
มี
มีแล้วทำไมไม่ไป
มีเออ
จะไปเสียเงินซ่อมทำไม
เออ
เราก็มีลูกอยู่ทั้งคน เออ ก็ให้เขาช่วยกัน
เออ
แล้วลูกคุณแม่ทำได้ไหมล่ะคะ มันทำได้แต่มันโกหก
อ้าวตัดจบซะอย่างนั้นอ่ะสรุปว่าลูกคุณแม่ทำได้หรือเปล่าเพราะไม่น่าได้นะอันนี้เอาไปร้านซ่อมเถอะครับเสียตังค์หรือไม่ก็ซื้อเครื่องใหม่ซะจบๆนะแม่นะเมื่อแอบพาสาวไปบ้านเพื่อนจะแอบพาสาวไปบ้านเพื่อนทำไมวะ
เอ๊ะ ให้ไบร์ทไปเอาของที่บ้านนี่หว่าไหนดูกล้องวงจรปิดหน่อยสิว่ามันเป็นไงบ้าง
เออ เออดูกล้องวงจรปิด เออ เฮ้ย
เฮ้ยเผลอไม่ได้จริงๆพ่อหนุ่มคนนี้ไอ้นี่พาทองกวาวมาสวีทที่บ้านกูตลอด
เออ เออ
น่ารักมาก
น่าเกลียดมาก คุณทำได้ยังไง ฉันบอกว่าฉันอยากกินผัดซีอิ๊ว
เออ อ่ะฮะ
คุณอย่าไปชวนทะเลาะกับผมที่นี่นะนี่มันบ้านไอ้เบิ้มเดี๋ยวมีคน
เออ
ก็ให้เห็นไปเลยที่คุณรู้เลยว่าคุณไม่ตามใจฉันคืออยากกินผัดซีอิ๊วแต่มึงให้กูกินกะเพราไก่
ก็เห็นไปเลยอ่ะ อ่ะฮะ
เขาก็มองกันว่าคุณเป็นลูกอีแบลหรอ
เออ
แน่ๆหยอกกันด้วย พวกมึงเป็นคนตลกกันว่ะอัดไว้ดีกว่าเผื่อเอาไปโพสต์ว่าเป็นคู่รักคู่ฮา
เฮีย
คู่ห่างสิไม่ว่าใครๆเขาก็มองว่าคุณเป็นคนขี้เบื่อทั้งนั้นชอบว่าฉันตลอด
เออคุณละคู่หา อ่ะฮะ โอ้โห
ผมว่าอะไรคุณมีแต่คุณนั่นแหละอยากได้อะไรก็ร้องไห้เหมือนเด็กวันก่อนเดินผ่านกระเป๋าที่ห้างก็ทำมาเป็น
เออ เออ เออ
เต้นให้ทองกวาวดูด้วย น่ารักจริงๆเลยมึงเนี่ยเข้าไปโพสนะคลิปนี้ดังชัวร์แถมได้รางวัลจากกิจกรรมแจกรางวัลจากทาง
เพื่อนมึงอะ มันเปิดเสียงไม่ได้อะอันนี้
เอช ไอ พี แป๊บนึงนะคุณ
เออ
คุณได้ยินเสียง tie-in ไหม
เออ
แค่โพสต์คลิปสุดประทับใจที่กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกไว้ได้จะที่ไหนเหตุการณ์ไหนก็ได้จะตลกดราม่าน่ารักน่ารักของสัตว์เลี้ยงหรือในออฟฟิศทำงานได้หมดเลยจำนวนกี่คลิปก็ได้และติดแฮชแท็กกิจกรรม
โอ้ ขายของซะด้วย เออ เออ
เอช ไอ พี กล้องวงจรปิด
เฮ้ย
เอช ไอ พี และ เอชไอ
เฮ้ย
พี Global
มาขายของซะแล้วอ่ะเออ เออแม่ย่านางเห็นสติกเกอร์
สีแดง
นะฮะรถคันนี้สีแดง
หรือสีแดง มัน
เออ
มันสีขาวไม่ใช่เหรอ ตอนเรา
อ่ะฮะ
ตอนเรานั่งออกมา
อืม
จากศูนย์ตอนที่เจ้าของไปซื้อเราเรานั่งเรานั่งสีขาวมานะ แล้วตอนเรายื่นเรื่องว่าเราจะคุ้มครองรถคันนี้เราก็ยื่นเรื่องเป็นสีขาวมา
เออ อ่ะฮะ
แล้วทำไม หรือหรืออันนี้เรียกว่าสีแดง หรือเขาหรือในโลกโลกมนุษย์เขาเปลี่ยนแล้วแบบนี้เรียกสีแดงหรือว่าเอ้าแล้ว
<laughs> เออ ผีงงอ่ะ
แล้วสีแดงคันนั้นเรียกว่าอะไรก็ต้องเป็นสีขาวเหรอ
เออ
แล้ว
เออ
แล้วติดทำไมแล้ว เอ๊ะหรือว่า หรือว่าตอนที่
เออ
รถเลี้ยวแล้วเราแบบหลุดไปกระเด็นไปโผล่ผิดคันคันนี้ไม่ใช่รถเราเหรอหรือว่า ขึ้นรถผิดหรือ ก็คันนี้อะจำทะเบียนได้แต่ทำไม
เออ
ทำไมเรียกสีแดง
เออ
แต่ว่า เราตั้งใจจะจะอยู่กับสีขาว
อ่ะฮะ
ตั้งแต่แรก หรือ หรือยังไงอะแล้วเราต้องไงแล้ว
ไอ้เหี้ยผีงง
โอ้
เฮ้ยปะโถผีงง อะไรครับเนี่ยโอเคครับผมก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากเอาไว้เจอกัน อี พี หน้าก็คลิปในวันนี้ก็เพลวๆหน่อยไม่ค่อยมีแบบฮาขำจนขี้แตกแต่ก็พอได้นะครับถ้าใครขำคลิปไหนหรือคลิปวิดีโอที่เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเอาไว้เจอกัน อี พี หน้าก็อย่าลืมส่งคลิปกันมาเยอะๆด้วยในกลุ่ม Discord Exclusive นะครับบ๊ายบายไปอืม